หลวงปู่เฉยพระอิริยะเหนือโลก เคยได้ยินได้ฟังเรื่องของหลวงปู่เฉยมาหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งยังได้รับรู้มาว่าหลวงปู่เฉยพระผู้ซึ่งดำรงธาตุขันธ์ปัจจุบันที่หลีกเร้นบำเพ็ญเพียรภาวนาจนบรรลุธรรมอภิญญาชั้นสูง แต่ประวัติท่านน้อยคนนักที่จะเคยได้ยินยกเว้นคนในพื้นที่เท่านั้นยิ่งคนรุ่นใหม่ ส่วนใหญ่ แทบจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าจะมีพระธราจารย์ที่มีอภินิหารมากมาย เป็นที่เล่าขานสืบต่อมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันอย่างหลวงปู่เฉยอยู่ด้วย โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในอำเภอประคำต่างก็รู้จักเคารพศรัทธากันเป็นอย่างมาก พากันสักการบูชาเปรียบดุจดังเทวดาองค์หนึ่งก็มิปาน พอได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวของท่าน ประกอบกับคำบอกเล่าของชาวบ้านคนเก่าคนแก่แล้วทำให้เข้าใจว่า หลวงปู่เฉย ท่านเป็นพระเถระผู้ทรงอภิญญาอย่างแท้จริงนับว่าเป็นเพชรเม็ดงาม แห่งแวดวงพระสายปฏิบัติของจังหวัดบุรีรัมย์ จึงขอนำเอาเรื่องราวของท่านมาบันทึกไว้ณที่นี้ เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมี และประกาศเกียรติคุณขององค์ท่าน ผู้เป็นพระสุปฏิปันผู้ทรงอภิญญาญาณหลวงปู่เฉยเพราะอยู่ในเหยื่อโลก ประวัติหลวงปู่เฉย หลวงปู่ศักดา วัดน้ำอ้อมอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงปู่เฉย หลวงปู่ศักดา เกิดเมื่อประมาณพุทธศักราช 2480 นามเดิมชื่อนายศักดาพันสกุล ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา คำบอกเล่าจากน้องสาว ตั้งแต่วัยเด็กท่านเป็นเด็กเรียบมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ ไม่เคยเบียดเบียนเข็นฆ่าแม้แต่แมลงสัตว์ต่างๆ ขยัน ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างยกเว้นการไถนาเพราะการไถนาอาจทำให้กุ้งหอยปูลาสิ่งมีชีวิต ได้รับอันตรายหรือถ้าหากหลวงปู่เฉยพบเห็นสัตว์ต่างๆ จะเข้าไปช่วยเหลือนำสัตว์เหล่านั้นไปปล่อยในที่ปลอดภัย ซื่อสัตย์อดทนพูดน้อยแต่ใจหนักแน่นเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตนเองตั้งแต่ยังเล็กอีกทั้งเป็นคนมีนิสัยเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อกับทุกคนไม่ชอบทะเลาะวิวาทเบียดเบียนผู้อื่น เมื่อวัยเรียนมีความจำดีเป็นเลิศชอบศึกษาหาความรู้ด้านสมุนไพรและธรรมะได้ไปศึกษาหาความรู้ด้านสมุนไพรจากปราชญ์ชาวบ้านผู้มีวิชาอาคมหลากหลายอาจาระ ซึ่งเรียกว่าหมอธรรมหมอธรรมเป็นหมอพื้นบ้านที่รักษาแนวทางสมุนไพรพร้อมด้วยวิชาอาคมควบคู่กันไปอายุครบบวชก็บวชเรียนที่วัดบ้านเกิดก่อนจะอาอกบวชท่านได้มอบตำราวิชาต่างๆ และขี้ผึ้งป่ามหามงคลไว้ให้น้องสาวและญาติไว้บูชามีอานุภาพคุ้มครองบ้านเรือนป้องกันคุณไสยแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคลาภเมตตามหานิยมนี่คือเรื่องราวที่น้องสาวและญาติญาติท่านเล่าให้ฟัง หลวงปู่เฉยอุปสมบทที่วัดบ้านเกิด คือวัดบึงพระและออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรและวัดหรือที่พักสงฆ์ต่างๆแถบเขตอีสานตอนล่างที่สงบปลีกวิเวกห่างไกลผู้คนน้องสาวและญาติก็ได้ตามไปอุปถากปัจจุบันหลวงปู่เฉยพำนักอยู่ที่ที่พักสงฆ์หลังหมู่บ้านดอนนางงามอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์วัดน้ำอ้อมในปัจจุบัน คนพนมมือข้อวัตรปฏิบัติของหลวงปู่เฉยหลวงปู่เฉยผู้ซึ่งไม่ยึดติดกับรูปลักษณ์สังขารสิ่งของลาภยศสักการะใดๆทั้งสิ้นปล่อยวางทุกสิ่งอย่างเน้นปฏิบัติมรรคผลสำเร็จภาวนาพูดน้อยฉันน้อยพอดำรงธาตุขันธ์นิ่งเฉยกับกิเลสตัณหาทุกสิ่งอย่างบ้างครั้งบางคราวก็หุงหาอาหารเองไม่เบียดเบียนผู้ใดไม่สรงน้ำตัดผมตัดเล็บการที่จะสรงน้ำตัดผมตัดเล็บจะมีเวลาของท่านเคยมีโยมอุปถากผู้ใกล้ชิดเกิดข้อสงสัยว่าทำไมหลวงปู่ไม่ปลงผม จึงถามหลวงปู่หลวงปู่จึงตอบว่ายังไม่ถึงเวลาเขายังไม่ให้ตัดสมัยก่อนผู้ที่เข้าไปวัดก็เห็นหลวงปู่ก่อไฟที่เตานั่งเพ่งมองกองไฟนั้น ทั้งที่เป็นหน้าร้อนถ้าจะว่าจุดไฟผิงก็ไม่ใช่หุงหาอาหารก็ไม่เชิงนั่งเพ่งทั้งกลางวันและกลางคืนเดินไปทีไรจะอยู่อย่างเดิมบางทีก็เห็นไฟลุกยังกับเปลวเพลิงหลวงปู่เฉยก็จับนั่นจับนี่โยนเข้ากองไฟหรือนี่อาจเป็นฝึกจิตกสิณไฟก็เป็นได้ข้อวัตรปฏิบัติคล้ายๆกับหลวงปู่สงทเวดินดิน คนพนมมือเรื่องราวน่าอัศจรรย์เกี่ยวกับหลวงปู่เฉย วันหนึ่งคุณมนูนหรือผู้ใช้ Facebook ชื่อณัฐนันท์ ยวงกระโทกมนูนเหนือโลกได้ตั้งใจไปทำบุญที่วัดน้ำอ้อมวัดหลวงปู่เฉยได้เดินไปกุฏิหลวงปู่ว่าจะไปกราบขอพรท่าน แต่เดินเข้าไปใกล้กุฏิเห็นแสงไฟยังกับเปลวเพลิงในกุฏิจึงได้รีบวิ่งไปตักน้ำหวังว่าจะเข้าไปดับไฟ แต่เหตุไม่คาดคิดจึงเกิดขึ้นหลังจากที่หิ้วถังน้ำกลับมาถึงกุฏิแสงไฟดังกล่าวได้หายไปแล้ว และเห็นหลวงปู่เฉย นั่งอยู่หน้ากุฏิราวไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณมนูน จึงได้คิดในใจว่าโดนแล้วหลวงปู่ท่านเล่นเอาแล้วจึงได้เข้าไปกราบท่านพอหลังกลับจากวัดก็ได้เสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลอีกนี่คือเรื่องราวประสบการณ์ตรงจากคุณณัฐนันท์มนูนยวงกระโทก คนพนมมือความอัศจรรย์ที่หลายๆท่านยืนยันการเป็นคำเดียวเมื่อครั้งเข้าไปกราบหลวงปู่เฉย โดยปกติ จะเข้าไปกราบท่านจะพบท่านได้ยากมากบางท่านเดินทางมาแต่ไกลไม่เจอเลยก็มีแต่บางอท่านอธิษฐานขอให้เจอหลวงปู่ระหว่างเดินทางไปถึงก็พบท่านนั่งรออยู่หน้ากุฏิแล้วเชื่อได้ว่าหลวงปู่ท่านอย่างรู้วาระจิตพอได้เห็นท่านทุกคนจะมีอาการเดียวกันคือขนลุกไปทั้งตัวเหมือนกับมีพลังงานบางอย่างเข้ากระทบตัวทุกอย่าง ที่หนักอกหนักใจดูโล่งไปหมด แถมทุกท่าน ที่เดินทางกลับมาบ้านได้โชคลาภกันทั่วหน้า คนพนมมือความอัศจรรย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่เฉยวัดน้ำอ้อมหลายคนหลายท่านได้บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่เฉยไว้ติดตัวล้วนเจอแต่ประสบการณ์น่าเหลือเชื่อบางท่านก็เด่นในด้านค้าขายจากช่วงโควิด -19 แทบล้มลุกคลุกคลานจนเกือบจะคิดสั้นก็มีพอได้มาบูชาอธิษฐานทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทำมาค้าขึ้นแบบผิดหูผิดตาบางท่านก็พบเจอกับประสบการณ์โชคลาภถูกหวยรวยเบอร์บางท่านก็แคล้วคลาดปลอดภัยรอดตุยราวกับปาฏิหาริย์ก็มีให้เห็นบ่อยๆส่วนแอดก็เชื่อเพราะเกิดประสบการณ์ตรงหลายอย่างจนทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากทั้งรอดตุยทั้งโชคลาภทั้งชีวิตดีขึ้น หนส่วนท่านใดได้รับประสบการณ์กันอย่างไร ให้ไปหาดูข้อมูลในกลุ่มเพราะเล่า3 ปีก็ยังไม่หมดวันนี้แอดบูชาบารมีแม่เจ้ปุ๊กลิกบันเทิงทางศิลป์พาณิชย์ทรัพย์เจริญรุ่งเรือง จึงมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังถึงอภิญญาหลวงปู่เฉยพระอิริยะเหนือโลก เป็นวิทยาทานขอขอบคุณข้อมูลต่างๆ จากสมาชิกผู้เลื่อมใสศรัทธาในบารมีหลวงปู่เฉยติดตามเพจกลุ่ม หลักหลวงปู่เฉย พระอริยะเหนือโลก คนพนมมือสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน จงใช้วิจารณญาณทุกสิ่งอย่างล้วน เป็นอจินไตยอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่รู้ด้วยตนเอง คนพนมมือเพื่อไม่ให้รบกวนท่านในการปฏิบัติเจริญญาพานขอความร่วมมือทุกท่านไป หากจะกราบท่านขอแนะนำช่วงเช้าถวายภัตตาหารในคราวเดียวประมาณ 6 นาฬิกานะครับ ทุกท่านสามารถเช่าหาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่เฉย ได้ที่ F บูชาบารมีแม่รับประกันของแท้ล้าน